ยากนิดนึง เนี่ยกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มแก้ว แต่เป็นแก้วโบราณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมกลุ่มแก้วก็จะมีคล้ายๆกันกับพวกกลุ่มของพลาสติกแต่แก้วเขาจะมีความละเอียดมากกว่าพลาสติกนะครับเขาจะมีความละเอียดอยู่ในตัวเองแต่เขามี
ค่ะ
bubble นะครับนี่คือจุดที่เราจะชี้วัดว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มแก้วหรือว่าเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นหิน
ค่ะ
นะครับแต่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแก้วที่ผมบอกว่า
เป็นแก้วนะคะอาจารย์เขาแตกลานใช่ไหมคะ
เป็นแก้วเป็นแก้วหรอ หนึ่งครับเขาแตกลานด้วยแล้วเขาก็มี bubble อยู่ในตัวเองนะครับ
ค่ะ
แล้วแก้วพวกนี้เป็นแก้วเก่าไหมนะครับเรามาดูตรงนี้ เห็นไหมครับพอแก้วเขามีการแตกลานเนี่ยเขาจะมีแคลไซต์ขึ้น
ค่ะ
เพราะตัวแก้วเขามีแคลเซียมอยู่ในตัวนะเขาก็จะมีแคลไซต์ขึ้นนะครับ แล้ววัตถุที่เราจะสามารถบอกได้ว่าแก้วพวกนี้เป็นแก้วเก่ามีการสร้างอยู่ในยุคนั้นจริงไหม วัตถุที่มาปรุงแต่ง อันนี้คือวัตถุที่มาปรุงแต่งก็คือพวก คราบลักคราบชาติที่มาอยู่ในเนื้อของแก้ว
ค่ะ
ถ้าเราพิจารณาดีๆนะครับเนี่ย คราบลักคราบชาติพวกนี้มันแห้งซึมลงไปอยู่ในเนื้อของเขาแล้วเปลี่ยนแปลสภาพ
อืม ค่ะ
บอกให้รู้ว่าเขามีอายุเป็นหลักร้อยปีขึ้นนะครับหลักร้อยปีขึ้นเพราะว่าการเสื่อมสภาพของรักของชาติเนี่ยต้องใช้อายุเวลาในการเสื่อมสภาพเป็นร้อยปี
จ้ะ
ร้อยปี มาดูองค์พระ
ตัวนี้เป็นเหล็ก
องค์พระเป็นสมเด็จม้วน
ค่ะเนื้อเหล็กเนื้อ
เนื้อโลหะ
เนื้อโลหะ
โลหะเกล็ดทองคล้ายเกล็ดทอง
คือเราเห็นสมเด็จม้วนในเรือเนื้อสามกษัตริย์
ค่ะ
นะครับ
โอ้นี้อันนี้เป็นคำยืนยันเลยว่าเนื้อสามกษัตริย์ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่
อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเนี่ยกระแสของโลหะนะครับ กระแสของโลหะเราจะเห็นเกณฑ์โลหะที่เป็นเกล็ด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 แล้วก็มีสีหลากโลหะหลากสีอยู่ในนี้นะครับโลหะหลากสีอยู่ในนี้
ค่ะ
เราสามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีการหลอมโบราณ
จ้ะ
ไอเซียนพระที่บอกว่าร้านริมน้ำร้านริมน้ำนะครับ ไม่ได้ทำนะครับ เป็นเรื่องเล่านะครับ เป็นความรู้สึกของผมส่วนตัวนะครับ อาจารย์บอย
ร้านริมน้ำนะครับ ผมให้ข้อมูลขยายนิดนึงเขาอาจจะซื้อมาขายก็ได้
ให้
เขาอาจจะซื้อมาขายก็ได้
<laughs> คือ
ใช่
การทำพระที่ท่าพระจันทร์นะครับ ไม่ได้มีการทำพระที่ท่าพระจันทร์นะครับ เขาไปทำจากที่อื่นมา
เขาอาจจะซื้อจาก รอบๆหรือ
และต้องยอมรับนะครับ ในอดีตพระชุดนี้มีขายท่าพระจันทร์นะครับ แต่ตอนนี้ ไม่ใช่พระ
ไม่มี
คือกรุงเทพและปริมณฑลไม่เหลือ
ไม่เหลือแล้วครับทีมงานเราหาไม่เจอแล้วครับ
เก็บ
ทีมงานมีคนเก็บไว้ไม่เจอแล้วนะครับ
ไม่เจอแล้วครับเพราะ
แล้วก็มีการแย่งชิงกันพอสมควร ก็คือว่าจะเอามาพรุ่งนี้นะครับ อย่าคิดอย่างนั้นนะครับ พรุ่งนี้อาจจะไม่มี
คือไม่ทันแล้วครับเพราะว่าของพวกนี้คนเริ่มรู้คนเริ่มศึกษาเข้าใจมันก็จะอยู่ในกลุ่มของคนที่เขาศึกษาก่อนเรียนรู้ก่อนเขาก็เก็บก่อน
ไม่ทัน
นะครับพอเก็บก่อนแล้วเนี่ยพอเราไปตามเก็บที่หลังเรามาศึกษาที่หลังเนี่ยมันก็เลยทำให้ส่วนเนี้ยมันตามไม่ทันแล้ว
ตามไม่ทันราคาก็จะสูง
ตามไม่ทันแล้ว ราคาก็จะเป็นเรื่องธรรมดาครับราคามันก็ต้องสูงขึ้นของพวกนี้ไม่ใช่งอกขึ้นมาใหม่ได้นะ
ค่ะ
สร้างเมื่อ150 ปีที่แล้วไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เอาไปไว้คู่กันแล้ว มันโคลนนิ่งกันขึ้นมาได้
อ่า
<laughs> มันโคลนนิ่งขึ้นมากันไม่ได้ครับแล้วองค์ประกอบหลายๆอย่างก็เราก็หาไม่ได้แล้วนะครับอย่างคราบลักอย่างลักพวกนี้ ลักพวกนี้เราก็หาไม่ได้นะครับมันเป็นลักจีน
<laughs> อืม
นะลักจีนมันไม่มีการใช้แล้วไม่มีการนำมาใช้อีกนะครับถึงจะมีคนซื้อมาได้มันก็ลักมันก็คนละสีละมันไม่ใช่สีเมื่อ150 ปีที่แล้วมันคนละแบบคนละวันนะ
ค่ะ
นี่เก่าเนี่ยก็ทันยุคครับทันยุค
ทันนะคะอาจารย์
ดูสีขาว อยู่3สีตรงนี้
จ้ะ
เนี่ยอย่างสีขาวเนี่ยต่างสีเห็นไหมพอต่างสีแล้ว มีวัสดุอย่างอื่นก็คือพวกนี้เป็นหิน
ค่ะนี่หิน
เป็นหิน เป็นหินนะครับเป็นหินสีขาวก็อยู่ในส่วนของ
ครับ
เราจะเรียกเป็นหยกก็ไม่ได้ถูกไหมครับอาจจะเป็นพวกหินอ่อน
ค่ะ หินอ่อน
หินอ่อนที่เป็นสีขาวที่เขาเป็นเปลือกหยกก็ได้นะครับเพราะว่าของพวกนี้มันมีการนำเข้ามามีการนำเข้ามาเพื่อมีการค้าขายกับเรามีการค้าขายกับคนจีน
ค่ะ
แล้วขนบประเพณีของคนจีนคือนิยมที่จะห้อยหิน
หินหยก
หินหยกหินสีพวกนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างมงคล เสริมสร้างสถานะตัวเอง
ผมว่าถ้าคุณหญิงอายุอีก10 ปีนี่คุณหญิงบอกว่า ไม่นะแต่ก่อนนู้นเป็นของฉันทั้งนั้น
ไม่เสียดาย <laughs> ก็เป็นที่ไปที่มาของเรื่องอีกเดี๋ยว
ไม่ก็ไม่เป็นไรครับ
เออ
ถ้าเราผ่านไปอีก10 ปีข้างหน้าต่อให้เราขายไปหมดแล้ว เราก็จะคุยกับเขาอื่นเขาได้ว่าเอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยฉันก็เคยผ่านมือนะ
ก็จะเป็นของเรา เออ ของยายก็มีนะ
เออของยายก็มีนะ
<laughs> ของยายก็เป็นแบบนี้นะ
เออ นะครับแล้วเนี่ยแล้วองค์ประกอบของเนื้อพระไอ้ของเนื้อเนี่ยก็คือมีการลงรักเห็นไหมครับรักเขาก็จะมีการลงรักเหมือนกันเขาก็เสื่อมสภาพเหมือนกัน
ค่ะ
ครับหลุดล่อนตามกาลเวลานะครับอย่างแล้วเราได้เห็นลักษณะการหลุดล่อนพวกนี้ มันจบกับคำว่าปลอมไม่ได้ปลอมขึ้นมาใหม่ไม่ได้เอาสีอะไรมาทานะไม่ได้เอาสีอะไรมาทา
ค่ะ
ลองดู